กลับมาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ กับท่านเจ้าภาพท่านเดิมจากงานที่แล้วครั้งที่แล้วนะคะ
ครั้ง
เราได้รับโอกาสจากท่านเจ้าภาพให้มาบรรเลงที่วัดเกตประภาครั้งนี้นะคะ
และ
ท่านเจ้าภาพจัดหาให้เรามาบรรเลงอีกครั้งในงานทำบุญครบรอบ100
ใน
วันค่ะซึ่งแนวการบรรเลงในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเน้นเป็นแนวเพลงลูกทุ่งปี่พาทย์ประยุกต์ค่ะเรามาด้วยชุดเครื่องมอญทั้งหมด3โค้ง1เวลาในวันที่
ค่ะ ใน
13 กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะและสถานที่ที่เราบรรเลงนะคะ
และ
ก็บอกไปตามต้นคลิปเลยว่าเราอยู่กันที่วัดเกตประภาลำลูกกาคลอง 6 จังหวัดปทุมธานีนั่นเองเป็นจังหวัดของบ้านเราเลยนะคะ
ก็
จังหวัดปทุมธานีไม่ไกลเลยค่ะ หากท่านใดนะคะ สนใจอยากติดต่อสอบถามหาเราไปบรรเลง กรุณาแจ้งรายละเอียดให้ครบถ้วนด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้บรรเลงได้แค่งานงานเดียวเท่านั้น
เพราะ
งานบุญงานบวชงานแต่งงานขาวดำงานอะไรก็สามารถบรรเลงได้หมดเลยนะคะแต่ขอความกรุณานะคะ
แต่
แจ้งรายละเอียดให้ครบถ้วนเราจึงสามารถประเมินงบประมาณให้ท่านได้ค่ะอย่างเช่นนะคะ
อย่าง
แจ้งมาได้เลยว่าบรรเลงในงานอะไรนะคะบรรเลงที่ไหนระบุอำเภอมาได้เลยบรรเลงกี่วันกรณีที่เป็นงานขาวดำนะคะ
บรรเลง บรรเลง กร
แจ้งมาได้เลยนะคะ ว่าต้องการเครื่องมอญเนี่ยกี่โค้งในส่วนนี้นะคะ
ใน
ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของท่านเจ้าภาพว่าอยากได้เล็กหรืออยากได้ใหญ่ ในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถปรึกษากับทางเราก่อนได้เลยนะคะถามได้ไม่ว่าการยินดีให้คำตอบเสมอนะคะ
สอบ